เรื่องชายแดนไทยกัมพูชานี่มันร้อนอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ คุยกันที่ไรก็มีประเด็นใหม่ๆตลอด และล่าสุดนี่มีมุมมองที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะสะเทือนหลายคนเหมือนกัน มาจากอดีตนายทหารเก่าพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะครับ ตอนนี้ท่านเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจด้วย ท่านออกมาให้ข้อมูลที่ฟังแล้วแบบต้องหันมามองเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ต้องยอมรับว่าชื่อของพลเอกรังสีนี่หลายคนจะรู้จักในเรื่องความตรงไปตรงมานะคะ คือท่านเป็นคนพูดจาแบบจะเรียกว่าขวานผ่าซากก็คงได้มั้งคะ ไม่ค่อยอ้อมค้อม และเรื่องชายแดนเนี่ยท่านแสดงจุดยืนชัดเจนมาตลอด คือค่อนข้างจะดุดัน เรียกร้องให้ไทยเราต้องตอบโต้กัมพูชาแบบตาต่อตาฟันต่อฟันว่างั้นเถอะ ไม่ใช่แนวประนีประนอม
ครับผม แล้วที่มันพีคสุดๆเลยนะ คือข้อมูลล่าสุดที่พลเอกรังสีออกมาพูดนี่แหละ ท่านบอกว่าจากการปะทะกันแค่ช่วงสั้นๆ ก่อนหน้านี้เองนะ แค่ 5 วัน ทหารหน่วย BHQ ของกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิตไปถึง 4,000 นาย
4,000
4,000 นายครับ และหน่วย BHQ นี่ไม่ใช่ทหารเกณฑ์ทั่วไปนะ
อือหือ
เป็นหน่วยอารักขาสมเด็จฮุนเซนโดยตรงเลยนะครับ แบบว่าหน่วยใกล้ชิดเลย
ค่ะ เป็นหน่วยสำคัญมาก
และยังไม่หมดแค่นั้นนะ ยังมีทหารหนีทัพไปอีกกว่า 2,000 นาย โอ้โห ตัวเลขนี่มัน
มันสูงมากจริง ๆ ค่ะ สูงจนน่าแปลกใจสำหรับการปะทะตามแนวชายแดนทั่ว ๆ ไป
ใช่ครับ มันดูไม่น่าเชื่อเท่าไหร่
แต่ค่ะ แต่มันมีอีกประเด็นที่พลเอกรังสีชี้ออกมา ซึ่งอันนี้ละเอียดอ่อนมากแล้วก็น่าคิดตามมากๆเลย คือท่านอ้างว่ามันมีคำสั่งจากทางฝั่งนู้นนะ อาจจะจากสมเด็จฮุนเซนเองเลย ที่บอกว่าเวลาเข้าไปเคลียร์พื้นที่หลังการปะทะเนี่ย ให้ความสำคัญกับการเก็บอาวุธปืนกลับมาก่อน เก็บปืนให้ได้ก่อน มากกว่าจะไปจัดการร่างทหารที่เสียชีวิต
อะไรนะครับ เก็บปืนก่อนศพอ่ะ
ใช่ค่ะ คือพลเอกรังสีอ้างแบบนั้นเลย เหมือนกับว่าปล่อยศพทหารนอนเกลื่อนป่าไปก่อนก็ได้ แต่ปืนทุกกระบอกต้องเอากลับมา เพื่อจะเอาไปใช้รบต่อ ซึ่งประเด็นนี้แหละค่ะที่ท่านบอกว่ามันสร้างความแค้นเคืองให้กับญาติพี่น้องทหารกัมพูชาอย่างรุนแรง
โห ฟังแล้วมันอึ้งเหมือนกันนะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนี่มันกระทบขวัญกำลังใจแบบสุดๆเลยนะ
ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากถ้าเป็นจริง
เอาละครับ วันนี้เราคงต้องมาลองเจาะลึกกันดูหน่อย ว่ามุมมองข้อมูลต่างๆ ที่พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ท่านนำเสนอออกมาเนี่ย มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอีกบ้างทำไมท่านถึงมองสถานการณ์ชายแดนด้วยสายตาแบบนี้ แล้วมันสะท้อนภาพจริง ๆ ได้แค่ไหน มาเริ่มกันที่จุดร้อนที่สุดตอนนี้ก่อนเลย บ้านหนองจานที่สระแก้ว
ค่ะ ประเด็นนี้กำลังคุยกันเยอะมาก
เรื่องนี้พลเอกรังสีมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องพิพาทชายแดนธรรมดาแล้วนะ ท่านใช้คำว่าภาคบังคับเลย คือทั้งไทยทั้งกัมพูชาต้องเผชิญหน้ากันตรงๆแล้ว
ภาคบังคับหมายความว่ายังไงคะ
คือท่านให้ข้อมูลว่าไอ้การรุกล้ำพื้นที่ตรงบ้านหนองจานเนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งมาเป็นนะ แต่มันยืดเยื้อมานานถึง 46 ปีแล้ว 46 ปีนะครับ
46 ปี โห นานมากนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันไม่ใช่แค่แบบเข้ามาเก็บเห็ดหาของป่าอะไรแบบนั้นน่ะ มันคือการบุกรุกป่าสงวน เข้ามาตั้งรกรากแบบผิดกฎหมาย แล้วที่หนักสุดคือสร้างบ้านถาวรเลย ล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยชัด
การอ้างว่ารุกล้ำมา 46 ปีนี่เป็นข้อกล่าวหาที่หนักมากนะคะ แล้วในมุมของพลเอกรังสี ท่านมองว่าเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้มานานขนาดนี้ มันเลยจุดที่จะมานั่งคุยกันดีๆ หรือขอร้องกันแล้ว แต่เป็นหน้าที่ของรัฐไทยเลยที่จะต้องเอาคืน
ๆ ใช่ใช่ท่านใช้คำนั้นเลย เอาคืน
ค่ะ ต้องเอาพื้นที่อธิปไตยกลับคืนมา แล้วก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเด็ดขาด ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนก็ตาม เพราะท่านมองว่านี่คือความชอบธรรมของเราในการปกป้องแผ่นดินตัวเอง
ท่านพูดชัดมากนะ ว่าต้องเอาออกไปให้หมด
เอาออกไป
ใช่ครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าจะปะทะ คือท่านมองว่าถ้าเราส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตามกฎหมายปกติเลยนะ เช่น เข้าไปจับกุมผู้บุกรุกเนี่ย แล้วถ้าสมมุตินะครับ ถ้าทหารกัมพูชาเขายิงใส่เราก่อน อันนี้มันก็เข้าตามเกณฑ์อยู่แล้ว
อืม ตามกฎการปะทะ
ใช่ครับ ตาม Rules of Engagements หรือ ROE ที่กองทัพทุกประเทศเขาก็มีเป็นมาตรฐานสากล เราก็ตอบโต้กลับไปได้ตามสมควรเลย
ค่ะ เข้าใจได้
ท่านกังวลว่าถ้าเรามัวแต่กลัวนู่น กลัวนี่ กลัวปะทะ กลัวเรื่องใหญ่ กัมพูชาก็จะยิ่งได้ใจ
เหมือนลองเชิงเราไปเรื่อย
ถูกต้องครับ เขาก็จะมองว่าอ้อไทยไม่กล้าทำอะไรจริงจังหรอก เดี๋ยวก็ทำแบบนี้ซ้ำๆที่จุดอื่นอีก
ๆ ค่ะตรรกะที่พลเอกรังสีกำลังเสนอเนี่ยก็คือ ถ้าประเทศเราเองเนี่ยไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายในแผ่นดินตัวเองได้ โดยเฉพาะกับคนที่มาจากข้างนอกที่เข้ามาบุกรุกเราแบบนี้ มันก็เหมือนกับท่านเปรียบเทียบแรงเหมือนกันนะ เหมือนกับยอมรับสภาพเป็นรัฐล้มเหลวไปแล้วไกลๆ
รัฐล้มเหลวเลยเหรอครับ
ในทางปฏิบัติค่ะ คือมีกฎหมายไว้ใช้กับคนไทยด้วยกันเองเท่านั้น ท่านเปรียบเทียบแบบเจ็บๆเลยนะว่า ขนาดคนไทยเราเองเข้าป่าไปเก็บเห็ดผิดที่ผิดทางยังโดนจับติดคุกเลย แต่นี่คือชาวต่างชาติเข้ามาบุกรุกอยู่ 40 กว่าปี สร้างบ้านถาวรเป็นหลักเป็นฐาน แต่กลับยังปล่อยไว้อยู่
อืม ฟังแล้วก็มันก็จริงในมุมหนึ่งนะ คือพอท่านเปรียบเทียบแบบนี้มันเห็นภาพชัดขึ้น เหมือนท่านกำลังจะบอกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ฝั่งกัมพูชาแล้วตอนนี้ แต่อยู่ที่เราเองนี่แหละ ว่าจะกล้าทำในสิ่งที่ควรทำหรือเปล่า เพราะความชอบธรรมมันอยู่ข้างเราเต็ม
ค่ะ นั่นคือมุมมองของท่านเลย คืออยู่ที่เราจะทำหรือไม่ทำ
ๆ ทีนี้พอพูดถึงว่าจะทำยังไง จะจัดการยังไง มันก็มีอีกเรื่องที่พลเอกรังสีแก แสดงความไม่พอใจออกมาบ่อยมาก คือเรื่องกลไกการเจรจาพวกคณะกรรมการชายแดนต่างๆ ที่เรามีเยอะแยะไปหมดนะครับ
อ๋อค่ะ พวก RBC JBC GBC อะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ท่านดูจะไม่ค่อยเชื่อมั่น ไม่ค่อยศรัทธาช่องทางนี้เลย
ใช่ค่ะพลเอกรังสีวิจารณ์กลไกพวกนี้ค่อนข้างหนักหน่วงเลยนะคะ ท่านมองว่ามันกลายเป็นเครื่องมือให้กัมพูชาใช้เอาเปรียบเราซะมากกว่า
เอาเปรียบยังไงครับ
กัมพูชาก็จะใช้วิธีโยนเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการพวกนี้ละค่ะ ไม่ว่าจะเป็น RBC หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคที่ดูระดับพื้นที่ หรือ JBC คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมที่ดูเรื่องเขตแดนโดยตรง หรือแม้แต่ GBC คณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่เป็นระดับนโยบายภาพรวม
โยนเขาที่ประชุมแล้วไงต่อครับ มันก็น่าจะดีไม่ใช่หรอ ได้คุยกัน
ก็คุยกันค่ะ เจรจากันไปอาจจะมีข้อตกลงอะไรออกมาบ้างในที่ประชุม กัมพูชาก็อาจจะรับปากไปก่อน แต่พอประชุมเสร็จเรื่องเงียบไปแป๊บหนึ่ง ไม่นานค่ะ ก็กลับมาทำแบบเดิมอีก ละเมิดข้อตกลงเดิม หรือไปสร้างปัญหาใหม่จุดอื่นขึ้นมาอีก
อ้าว แล้วทำไมทำแบบนั้นล่ะครับ
ก็เพราะเขารู้ไงคะพลเอกรังสีมองว่าเขารู้ว่า เดี๋ยวพอมีเรื่องขึ้นมาอีก ก็แค่เสนอให้เอาเข้าที่ประชุมอีกรอบ มันก็วนลูปอยู่อย่างนี้ค่ะ ปัญหาจริง ๆ ไม่เคยถูกแก้ โดยเฉพาะไอ้ที่ท่านอ้างว่ามีรุกล้ำอยู่ 28 จุดนั่นน่ะ หรือเรื่องสร้างบ่อนคาสิโนในพื้นที่ทับซ้อน
โอ้โห วนลูปแบบนี้เอง ท่านถึงกับเปรียบเปรยแรงๆเลยนะ ว่าไอ้กลไกคณะกรรมการพวกนี้มันเหมือนโซ่ล่ามขาเราอะ
โซ่ล่ามขา
ใช่ครับทำให้เราขยับตัวลำบากทำอะไรไม่ได้เต็มที่ แต่กลับกลายเป็นตัวช่วยอันยิ่งใหญ่ของฮุนเซนไปซะงั้น
อืม เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดนะคะ
แล้วท่านยังชี้ไปที่ตัว MOU ปี 43 ด้วยนะ บันทึกความเข้าใจที่เราทำกับกัมพูชา โดยเฉพาะข้อ 8 ที่บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้เสนอเข้าคณะกรรมการ 3 ชุดนี้แหละ
ค่ะค่ะจำได้ค่ะ MOU ปี 43
พลเอกรังสีมองว่าไอ้ข้อตกลงนี้นี่แหละ ยิ่งมัดตัวเราเข้าไปใหญ่ทำให้เรายิ่งติดกับทำอะไรไม่ได้จริงจังเลย
ค่ะ มุมมองนี้มันสะท้อนความไม่ไว้วางใจแบบสุดๆ เลยนะคะ ต่อกระบวนการทางการทูตต่อการเจรจาในกรอบที่เรามีอยู่พลเอกรังสีเชื่อจริง ๆ ว่ากัมพูชาน่ะอ่านเกมเราขาดแล้ว
อ่านเกมขาด
ค่ะ คือรู้ว่าเราเนี่ยมักจะเน้นเจรจา พยายามเลี่ยงการปะทะ ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่ เขาก็เลยใช้กลไกพวกนี้แหละ เป็นเครื่องมือถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ หรือเบี่ยงประเด็นไป ไม่ต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ
อืม ฟังดูมีเหตุผลในมุมของท่านนะ แต่ทีนี้มันก็มีคำถามที่หลายคนอาจจะกังวลนะครับว่า ถ้าเราเกิดตัดสินใจใช้ไม้แข็งจริง ๆ ล่ะ เข้าไปจัดการแบบเด็ดขาดเลย มันจะเสี่ยงไหมที่เราจะโดนฟ้องเวทีระหว่างประเทศ
อ๋อค่ะ เรื่องฟ้อง UN หรือองค์กรสิทธิอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ว่าเราใช้ความรุนแรงละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรทำนองนั้นพลเอกรังสีว่าไงครับเรื่องนี้
ท่านปัดตกเลยค่ะ ประเด็นนี้
ปัดตกเลย ไม่กังวลเลยเหรอครับ
ไม่เลยค่ะ ท่านให้เหตุผลว่ามันจะไปละเมิดสิทธิ์ตรงไหน ในเมื่อข้อเท็จจริงคือ คนของเขาต่างหากที่เข้ามาบุกรุกแผ่นดินเรา อยู่มาตั้ง 40 กว่าปี เราก็แจ้งเตือนไปตั้งหลายครั้งแล้ว เขาก็ไม่สนใจไม่ยอมออกไป
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เจ้าหน้าที่ไทยจะเข้าไปบังคับใช้กฎหมายในแผ่นดินของตัวเองเนี่ย มันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วถ้าตอนเข้าไปเนี่ยผู้บุกรุกเขาขัดขืน ต่อสู้หรือใช้อาวุธยิงใส่เจ้าหน้าที่เรา มันก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายไป
เหมือนจับผู้ร้ายทั่วไปว่างั้นเถอะ
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะเหมือนเวลาตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์การชุมนุมที่อาจจะมีความรุนแรงในประเทศเรานี่แหละ ท่านถึงกับบอกว่าให้เตรียมรถห้องขังไปด้วยเลย ถ้าขัดขืนก็จับ ถ้าเขายิงมาเราก็ต้องปะทะกลับไปตามสถานการณ์
โอ้โห ชัดเจนมาก คือไม่ต้องกลัวอะไรแล้วว่างั้น
ค่ะ แนวทางท่านชัดเจนมาก
สรุปคือพลเอกรังสีนี่แกสายบู๊เต็มตัวเลยนะ
ใช่
ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องรอเรื่องเก็บกู้ระเบิดหรือข้ออ้างอะไรทั้งนั้นแล้ว ต้องเดินหน้าเต็มที่เข้าเคลียร์พื้นที่จับกุมให้หมด
ถ้าเขาเริ่มก่อนเราก็ตอบโต้
ใช่ครับ ถ้ายิงมาก็ยิงกลับ ท่านใช้คำว่าปะทะก็ปะทะ
ค่ะ
แล้วยังตบท้ายไว้อีกนะว่า แต่รอบนี้ต้องให้แตกหักไปเลย มันถึงจะเข็ด
แตกหัก
ใช่ครับ คือต้องเอาจริงเอาจังทำให้รู้ว่าเราไม่ยอมแล้วจริง ๆ ไม่ใช่ทำครึ่งๆกลางๆ แล้วก็วนกลับไปที่เดิม
ค่ะ แนวคิดที่เรียกว่าหมัดต่อหมัดที่พลเอกรังสีกำลังเสนอนี่ก็คือแบบนี้แหละค่ะ คือการใช้กำลังตอบโต้แบบสมน้ำสมเนื้อ ทันทีทันควันเมื่อเราถูกกระทำก่อน ถูกรุกล้ำก่อน หรือถูกยั่วยุก่อน แต่การตอบโต้นั้นก็ต้องอยู่ภายใต้กติกา ขอบเขตอำนาจที่เรามีอยู่แล้วตามกฎหมายตาม ROE นะคะ ไม่ใช่ไปรุกรานเขาก่อน
ครับครับ เข้าใจครับ คือป้องกันตัวเอง ป้องกันอธิปไตย
ใช่ค่ะ เป็นการป้องกันอธิปไตยและที่สำคัญคือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ว่าไทยจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
แล้วเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่เรื่องทหารเรื่องชายแดนนะ พลเอกรังสียังเชื่อมโยงไปถึงการเมืองในบ้านเราด้วย
อ๋อ มีประเด็นการเมืองด้วยเหรอคะ
มีครับ ท่านฟันธงเลยนะว่า ถ้าสถานการณ์ที่บ้านหนองจานมันยังยืดเยื้อคาราคาซังอยู่แบบนี้ หรือถ้ารัฐบาลแสดงท่าทีแบบลังเลลังเลไม่กล้าตัดสินใจไม่เด็ดขาดพอเนี่ย คนที่จะลำบากที่สุดทางการเมืองคือใครรู้ไหมครับ
ใครคะ
นายกรัฐมนตรีครับ ซึ่งในบริบทที่ท่านพูดตอนนั้นคือ คุณอนุทินชาญวีรกูล
อ้าวทำไมล่ะคะ ทำไมโยงไปถึงนายกได้
เพราะท่านเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่รับไม่ได้กับเรื่องการเสียอธิปไตย
อืม อันนี้ก็น่าคิดนะคะ ใช่ค่ะ นี่เป็นมุมมองการเมืองที่คมเหมือนกันนะ ท่านเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆเลยว่า ขนาดแค่มีคนพูดเรื่องจะกลับไปเปิดจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนบางจุดที่เคยมีปัญหา
โอ้จำได้ครับ เคยมีประเด็นอยู่พักหนึ่ง
ใช่ค่ะ แค่พูดเรื่องนั้น คนที่พูดก็ยังโดนกระแสสังคมตีกลับซะหนักเลย เกือบจะหมดอนาคตทางการเมืองไปเลยนะ
แรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เพราะคนไทยอ่อนไหวมากกับเรื่องผลประโยชน์ชาติ เรื่องเขตแดน แล้วทีนี้ลองคิดดูสิคะ กรณีบ้านหนองจานเนี่ย มันคือการรุกล้ำอธิปไตยแบบชัดๆ เลยนะ มันร้ายแรงกว่าเรื่องจุดผ่อนปรนเป็น10เท่า
จริงครับ มันคนละเรื่องกันเลย
พลเอกรังสีเชื่อว่า ตอนนี้กระแสมันแรงมาก สังคมจับตาดูเรื่องนี้แบบใกล้ชิดสุดๆ แล้วจะไม่ยอมรับคำอธิบายหรือเหตุผล หรือข้ออ้างอะไรทั้งนั้น ที่จะให้รู้สึกว่าประเทศไทยกำลังอ่อนข้อ หรือกำลังเสียเปรียบในเรื่องอธิปไตย
เหมือนกับว่า เดิมพันมันสูงมากจริง ๆ นะครับ ครั้งนี้
สูงมากค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องเขตแดน หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างเดียวแล้ว แต่มันคือความเชื่อมั่น ความศรัทธาที่คนไทยจะมีต่อรัฐบาล ต่อกองทัพด้วย ว่าตกลงแล้วมีความสามารถมีความกล้าพอที่จะปกป้องแผ่นดินได้จริงหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ มันวัดใจกันตรงนี้เลย
ครับ สรุปจากการที่เราได้ลองเจาะลึกมุมมองของพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์กันมาพอสมควรในวันนี้เนี่ย ก็เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าเป็นแนวทางที่ต้องใช้คำว่า แข็งกร้าวดุดันจริง
ค่ะ ชัดเจนมาก
ๆ ไม่ประนีประนอมเลย สะท้อนความรู้สึกอัดอั้น ความไม่พอใจต่อสถานการณ์ชายแดน ที่มันคุกรุ่นมานาน ท่านมองว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ต้องใช้ความเด็ดขาด ต้องตอบโต้แบบถึงลูกถึงคน แบบที่ท่านเรียกว่าหมัดต่อหมัด
ค่ะ เพื่อรักษาอธิปไตยให้ได้สมบูรณ์แบบที่สุดในมุมของท่าน ซึ่งแนวทางนี้มันก็เป็นภาพสะท้อนของมุมมองฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เชื่อว่าความอดทน การเจรจา การใช้การทูตเนี่ยมันมีขีดจำกัดของมัน โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอการกระทำที่ถือว่าเป็นการรุกล้ำซ้ำๆแบบนี้
เหมือนความอดทนมันหมดแล้ว
ประมาณนั้นค่ะ สิ่งที่พลเอกรังสีกำลังเสนอก็คือภาพของความจำเป็นที่รัฐต้องกลับมาแสดงอำนาจ ต้องบังคับใช้กฎหมายในแผ่นดินตัวเองอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าการทำแบบนั้นมันอาจจะเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้า เสี่ยงที่จะต้องปะทะกันก็ตาม เพราะท่านเชื่อว่านั่นคือทางเดียวที่จะทำให้ปัญหาที่มันเรื้อรังมานานเนี่ยมันจบลงได้จริงๆ
ฟังทั้งหมดแล้วมันก็น่าชวนคิดต่อนะครับ ว่าในสถานการณ์ที่มันซับซ้อนละเอียดอ่อนอย่างปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย ซึ่งมันมีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ การเมืองความมั่นคงชีวิตผู้คนเข้ามาเกี่ยวพันเต็มไปหมด
ค่ะ มันซับซ้อนมากจริงๆ
จุดสมดุลที่เหมาะสมที่สุด มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างการที่เรายังคงอดทน ใช้การเจรจา ใช้กลไกทางการทูตต่อไป แม้ว่ามันอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยได้ผลในสายตาบางคน
ค่ะ
หรือจะหันมาใช้ไม้แข็ง ใช้มาตรการที่เด็ดขาดรุนแรง เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเอาจริง ปกป้องอธิปไตยเต็มที่ตามแนวทางที่พลเอกรังสีเรียกร้อง
ค่ะ มันเป็นคำถามที่ตอบยากนะคะ
ใช่ครับ อะไรคือผลลัพธ์ที่เราต้องการจริงๆในระยะยาว ทางไหนกันแน่ที่จะนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืน แล้วก็รักษาผลประโยชน์ชาติเราได้จริง
เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้คิดต่อได้ดีเลยค่ะ
ๆ ครับผม ใครที่ฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็น มีมุมมองอื่น ๆ หรืออยากจะแลกเปลี่ยนอะไรกัน ก็สามารถแชร์เรื่องราวนี้ออกไปได้นะครับ หรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ก็ได้เลย
ค่ะ ยินดีรับฟังทุกความเห็นเลยค่ะ
และแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจ เข้มข้นแบบรอบด้านอย่างนี้อีกในครั้งต่อๆไป